วันนี้ผมจะมาโชว์ข้อมูลทางสถิติของ Facebook นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมของผู้ใช้งาน Facebook และทำให้คุณรู้ว่าเวลาไหนที่ดีที่สุดในการโพสต์คอนเทนต์ของคุณ และเห็นแนวทางในการทำคอนเทนต์เพื่อจะเจาะกลุ่มลูกค้าของคุณบน Facebook ครับ จากหน้าจอนะครับนี่เป็นบทความที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้นะครับ ชื่อบทความตามนี้เลยครับ How to develop your social media as an e-commerce ในบทความนี้เขาจะพูดถึง ลักษณะของแต่ละแพลตฟอร์มเพื่อให้เราเข้าใจแล้วจะได้ปรับกลยุทธ์ในการที่จะขายสินค้าออนไลน์ นี่เป็นสไตล์ฝรั่งนะครับ แต่ผมคิดว่าข้อมูลทางสถิติน่าสนใจ ในก่อนที่จะเริ่มผมผมอ่านอะไรให้คุณฟังก่อนนะครับ ที่ผมโน้ตไว้สรุปนะครับเขาบอกว่า โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณในการสร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจนำเสนอแบรนด์ให้กับลูกค้า แล้วก็เป็นเครื่องมือในการเจาะหาลูกค้าใหม่ๆ ดังนั้นการที่คุณเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าที่อยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสร้างคอนเทนต์ได้น่าสนใจ และก็ส่งไปในเวลาที่เหมาะสมด้วย ที่เขียนอย่างนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าแต่ละแพลตฟอร์มควรจะโพสต์เวลาไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ ในและที่สำคัญเขาบอกอีกว่าให้คุณเนี่ยโฟกัสไปที่แพลตฟอร์มที่น่าจะใช่เป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ อย่ามัวเสียเวลาสื่อสารในช่องทางหรือแพลตฟอร์ม ที่ไม่น่าจะสอดคล้องกับธุรกิจของคุณหรือ เพราะว่าในนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายลูกค้าของคุณก็ได้ ผมเลยเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนให้คุณเห็นภาพนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยมีหลายๆ คนอยากจะทำหลายแพลตฟอร์มเลยทำทั้ง Facebook ไอ จี TikTok YouTube บางท่านก็มาถามผมว่าเออควรจะทำ YouTube ไหมควรจะทำ ไอ จี ไหมข้อมูลวันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ให้คุณเห็นภาพอะไรบางอย่างในข้อมูลทางสถิตินะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปทีละตัวเริ่มจาก Facebook ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไปดู Facebook ว่าข้อมูลเป็นอย่างไรครับ ผมโชว์หน้าจอนี้เป็นข้อมูลของ Facebook นะครับ ก็เขาจะอธิบายสรุปแล้วก็จะมีภาพอินโฟกราฟิกด้านล่างนะครับ เรามาไล่กันก่อนว่าเขาอธิบายอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าเจ้า Facebook เนี่ยเขาแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเขานะครับ ว่ามีคนประมาณ สามจุดห้าหนึ่ง พันล้านคนเลยนะครับ ในการเป็นผู้ active user ในการใช้ Facebook ทั่วโลกทุกๆเดือนนะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเนี่ยนอกจาก Facebook แล้ว Messenger เนี่ยจะมีคนใช้ประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้าน billion นะฮะพันล้านคนก็อารมณ์ประมาณว่าเยอะ อารมณ์ของ Facebook เขาบอก Audience หรือกลุ่มคนที่ใช้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะหลากหลายหน่อย ก็เป็นว่าน่าจะมีหลายๆ คนหลายหลายประเภทเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอายุเฉลี่ยของผู้ใช้งาน Facebook อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ อายุเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ แล้วผมเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกเนี่ยเขาบอกว่าในทุกๆวันเนี่ยคนที่ใช้ Facebook เนี่ยส่วนใหญ่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า นะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ แต่ใช้ทุกๆวัน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า เพราะงั้นถ้าคุณยิงโฆษณาบน Facebook เนี่ยคือกลุ่มใหญ่ๆที่จะเห็นโฆษณาของคุณนะครับ และถ้ามองเป็นเป็นเพศนะครับ แยกเป็นเพศไม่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 ได้แบ่งตามอายุนะครับ เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายประมาณ ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่เป็น พฤติเป็นข้อมูลประชากรของ Facebook นะครับเป้าหมายเวลาทำ Facebook เนี่ยเป้าหมายที่เขาแนะนำหนึ่งคือสร้างเขาบอก Community และ Loyalty ก็อารมณ์ประมาณว่าสร้างฐานแฟนๆให้ให้เขามารู้จักคุณให้เขาชื่นชอบในบทความหรือโพสต์ของคุณเรือพยายามสร้างฐานไว้นะครับ แล้วก็โปรโมทคอนเทนต์ตัวที่สองก็ทำคอนเทนต์ขึ้นไปโปรโมทหวังว่าจะได้ยอด engagement หรือการมีส่วนให้ไลค์ได้แชร์นะครับแล้วก็ใช้ Facebook Ad ในการโปรโมทนะครับเพราะสมัยใหม่เนี่ยเขาเขียนในบทความด้วยว่าการเข้าถึงโดยธรรมชาติมันลดน้อยลงนะต้องซื้อ ad ด้วย แล้วก็มีการ communicate around your company แล้ว your news ก็คือมีการอัปเดตเรื่องราวต่างๆ นอกเหนือจากเรื่องราวของสินค้าและอาจจะเรื่องราวของธุรกิจของคุณนะครับให้ให้ลูกค้าเห็น movement งั้นโดยภาพอารมณ์ก็คืออย่างมีการอัปเดตเรื่องราวอื่นต่างๆ ตลอดเวลาในในใน Facebook นะครับแล้วก็สร้างฐานแฟนๆ ที่รู้จักคุณให้เห็นเรื่องราวของสินค้าแล้วก็ธุรกิจของคุณนี่คือช่องทางที่เป็นวัตถุประสงค์ของ Facebook ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ when you are when should you post on Facebook post เมื่อไหร่ ทุกคนอยากต้องรู้นะครับในนี้เขาเขียนไว้ว่าถ้าเป็นสไตล์ Facebook เขาบอกน่าจะเป็นต้นอาทิตย์กับปลายอาทิตย์ที่เขาเขียนไว้นะครับ ประมาณวันจันทร์หรืองั้นก็เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ นี่เป็นเท่าที่เขาไปดูมานะครับว่าน่าจะเป็นต้นอาทิตย์หรือเป็นปลายปลายอาทิตย์เลยนะครับแล้วเขาแนะนำเครื่องมือที่ Facebook มีที่ใช้ก็มีหลากหลายตัว แต่ตัวที่เราผมคิดว่าทุกคนใช้อยู่แล้ว Facebook Ads นั่นเองมีการยิง ad Marketplace เอาไว้สำหรับขายของบางคนก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ Facebook Insight Facebook Pixel ก็วางโค้ดแต่คุณต้องวางเป็นเพื่อจะทำ Remarketing มี Facebook ไอ คิว อีกตัวหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูสิ่งที่เขาแนะนำอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ใน Facebook เนี่ยเขาเขียนเป็นวิดีโอกับ Image เลย แล้วเขาบอกว่าถ้าแนะนำส่วนใหญ่ก็คือเป็นวิดีโอเป็น Image มากกว่าจะเป็น text ธรรมดา ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเป็น text ธรรมดาอยู่แล้วนะครับวิดีโอจะได้รับการตอบรับดีที่สุดที่เขาเขียนไว้นะครับ เสร็จแล้วก็พยายามที่จะเพิ่มยอดไลค์ให้กับเพจ หากิจกรรมหาโพสต์เพื่อเพิ่มยอดไลค์ให้กับเพจนะครับ เพราะเป็นฐาน follower นั่นเอง ยอดไลค์ก็คือยอด follower นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ Facebook Ads หรือการยิงโฆษณาบน Facebook เพื่อจะเพิ่มการเข้าถึงนะครับ คราวนี้มาดูสรุปที่ผมเล่าในคอนเทนต์ที่เล่าให้ฟังก็ออกมาเป็นภาพภาพนี้เลยครับ When to publish ก็คือเมื่อไหร่จะโพสต์ ก็วันที่ผมบอกต้นอาทิตย์หรือก็ปลายอาทิตย์เลยก็เป็น Monday Friday Saturday Sunday ที่เขาเขียนไว้นะครับ เสร็จแล้วก็โดยหลักการเขาบอกว่า goal วิเป้าหมายในการใช้ Facebook คือสร้างฐานแฟนๆ Community คนที่ ที่สนใจในสินค้าหรือบริการของคุณคนที่สนใจในคอนเทนต์ของคุณ แล้วก็พยายามเน้นให้เกิดการแชร์มีส่วนร่วมแล้วก็แชร์วิดีโอหรือโพสต์ของคุณ แล้วก็ใช้ Facebook เป็นสื่อกลางในการ showcase ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ในมุมของธุรกิจของคุณเพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ๆ บอกว่าคนใช้ Facebook อยู่ที่ สามจุดห้า billion นะครับ ในโลกนี้มีประมาณ หกเจ็ด billion มั้งครับ นี่ประมาณครึ่งโลกอะฮะ อารมณ์ประมาณนั้นคนทั้งครึ่งโลก แล้วก็คนที่ใช้ส่วนใหญ่อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ Messenger หนึ่งจุดสาม billion นะครับ นี่ก็และนี่เป็นเครื่องมือ tool ที่ต้องใช้ อ๋อผมลืมไปเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ตัวนี้ไว้นะครับ ไอ้ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ คุณสามารถจะไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย แต่อย่างน้อยเนี่ยทำให้คุณเห็นข้อมูลก่อน นี่ผมเห็นอย่างนี้ผมคิดว่ามันง่ายดีเลยมาเล่าให้คุณฟังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปเป็น ไอ จี อารมณ์จะเปลี่ยนนิดหน่อยเพื่อให้คุณเข้าใจว่าเออมันต่างยังไงกับ Facebook ครับ เดี๋ยวดู ไอ จี กันครับขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าคุณพอจะเห็นภาพแนวทางในการทำคอนเทนต์เวลาที่ควรจะโพสต์ในแพลตฟอร์มที่คุณกำลังสนใจอยู่นะครับ เพื่อที่จะปรับแต่งกลยุทธ์การทำ Online Marketing แล้วก็คอนเทนต์ของคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ